สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อนะครับ เรื่องที่เราจะบำรุงตับให้กลับมาแข็งแรงนะครับ โดยใช้ พืชผักสมุนไพรที่เราหาได้นะครับในบ้านนะครับ ในบรรดากลุ่ม แพทย์ทางเลือกหรือว่าแพทย์แผนจีนนะครับ เขาจะใช้ พวกผลไม้หรือสมุนไพรรสเปรี้ยวเป็นตัวบำรุงตับฟื้นฟูตับนะครับ อย่าง ศาสตร์การล้างพิษตับของแอนเดียมอริสนี่นะครับ ก่อนที่จะล้างพิษตับ 7 วันนี่เขาจะให้เตรียมตัวคือ เอา แอปเปิลเขียวนะครับ บ้านเขาแอปเปิลเขียวเยอะนะครับมันจะเปรี้ยวแล้วก็วิตามินซีมันจะเยอะ เขาจะเอามาคั้น เอาน้ำแอปเปิลเขียวนี่ดื่มวันละลิตรนะครับ ตัววิตามินซีนี่ครับ ตับเราใช้วิตามินซีนี่ไปสร้างสารตัวหนึ่งคือสารกลูตาไทโอน สารตัวนี้มันจะช่วยต้านอนุมูลอิสระกำจัดสารพิษในร่างกายกำจัดสารพิษในตับนะครับ ช่วยทำให้ไขมันที่พอกตับนี่เกิดการแตกตัวเลย นะครับ ละลายไขมัน นะครับ แล้วก็รักษาการอักเสบของตับทำให้ตับแข็งแรงขึ้นมานะครับ งั้น พวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวทั้งหลายนะครับ อย่างทางจีนเขาก็จะใช้พวกเกากี้พวกเม็ดพุทราจีนพวกนี้นะครับ แต่เมืองไทยเรานี่เยอะนะครับ <laughs> บ้านเรานี่ พืชพันธุ์ธัญญาหารสมุนไพรนี่อุดมสมบูรณ์นะ ที่รสเปรี้ยวของเราอ้าวมะขามป้อม กระเจี๊ยบ มะขามเปียกมะขามเปรี้ยวนะครับ สับปะรดก็ได้ มะนาวก็เยอะนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนมะนาวออกเยอะนะครับ ฝรั่งก็ได้นะครับ ในบรรดาผลไม้นี่ วิตามินซีสูงนี่ นะครับ แล้วก็หาง่ายนะครับ ก็คือฝรั่ง เมื่อตอนที่หมอรักษาแม่ที่เป็นมะเร็ง ขั้น 4เนี่ย หมอก็จะไปซื้อฝรั่งที่ตลาดมา แล้วก็เอามา สับสับสับใส่เครื่องแยกกากนะครับ แล้วก็มีสับปะรดด้วยนะครับ รสชาติสับปะรดมันจะอร่อยหน่อย เอาสองอย่างนี้ผสมกันนะ คั้นเป็นน้ำให้แม่ดื่ม ร่างกายก็จะได้วิตามินซี แล้วก็เอาไปสร้างภูมิต้านทานทำให้ตับแข็งแรงขึ้น รักษาการอักเสบของตับฟื้นฟูตับนะ เพราะคนที่ให้คีโมฉายแสงพวกนี้นี่นะครับ สารพิษจาก ทั้งเคมีทั้ง คีโมต่างๆเข้าสู่ร่างกายนี่มันจะลงไปที่ตับงั้นจับตับนี่จะถูกทำลายเยอะ งั้นหมอก็จะใช้วิธีอย่างนี้ครับ ใช้น้ำผลไม้รสเปรี้ยวนะครับคั้นแล้วก็ให้แม่ดื่ม ร่างกายก็จะค่อยๆตับค่อยๆฟื้นร่างกายก็ค่อยๆฟื้นซ่อมแซมตัวเองขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น พวก รสเปรี้ยวนะครับที่ใช้ในการฟื้นฟูตับนะครับ แล้วก็ยังมีอีกคือในศาสตร์แพทย์แผนไทยนี่ เขาจะเน้นใช้รสขม นะครับ รสขมในการที่จะฟื้นฟูตับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอจะมาพูดถึงนะครับในทางศาสตร์แพทย์แผนไทย การใช้สมุนไพรหรือว่าอาหารที่มีรสขม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ใครที่ตับไม่แข็งแรงก็ลองไปทำทานดูนะครับรักษาสุขภาพให้กับตัวเองนะครับสุขภาพดีมีค่ามหาศาลสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ